ซิ่นน่านนางพญาคำเคิบ ซิ่นไหมคำ หรือซิ่นคำเคิบ ราชินีซิ่นแห่งเมืองน่าน เมื่อวันที่ 15 กันยายน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ก็ได้เปิดกรุหมอชลน่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รับตำแหน่งสสรวย 561 ล้าน โดยทางปปช.ก็ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินสสกรณีเข้ารับตำแหน่ง โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วได้แจ้งว่า นายแพทย์ชลน่านและภรรยามีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 561,444,058.39 บาท แบ่งเป็นทรัพย์สินของนายแพทย์ชลน่านจำนวน 9,666,395.27 บาท ส่วนของภรรยาอยู่ที่ 551,393,408.36 บาท ซึ่งเป็นที่ดินมูลค่า 501,339,338 บาท และในส่วนของทายาท 384,254.76 บาท โดยมีหนี้สินรวมกัน 554,573.15 บาท ในจำนวนนี้มีการครอบครองผ้าซิ่นน่านนางพญาคำเคิบหรือซิ่นไหมคำถึง 160 รายการ มีมูลค่าสูงถึง 750,000 บาท โดยซิ่นน่านนางพญาคำเคิบหรือซิ่นไหมคำเป็นซิ่นที่ทอด้วยวิธีเก็บมุก ตัวซิ่นใช้ดิ้นโลหะทองหรือเงินเป็นเส้นพุ่งตลอดทั้งผืน สลับด้วยด้ายเส้นไหมตีนซิ่นนิยมต่อด้วยลายจก โดยใช้ดิ้นโลหะทองหรือดิ้นเงินเช่นกัน ด้วยวัสดุที่ใช้ในการถักทอมีมูลค่าสูง และต้องใช้ช่างทอผู้มีความชำนาญเป็นพิเศษ เพราะต้องละเอียดประณีตและใช้เวลานาน จึงเป็นที่นิยมกันในหมู่เจ้านายราชสำนักเมืองน่านมาแต่โบราณ ปัจจุบันความนิยมซิ่นไหมคำหรือที่รู้จักกันในอีกหนึ่งชื่อว่าซิ่นคำเคิบ ก็ยังเป็นที่นิยมของสาวเมืองน่านด้วยความงดงามหรูหราแวววาว สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาส จึงยังมีกลุ่มช่างทอผ้าและช่างจกสืบสานผลิตผลงานที่มีคุณค่าออกมา เพื่อการอนุรักษ์ผ้าซิ่นโบราณแบบดั้งเดิม และต่อยอดให้อัตลักษณ์การแต่งกายแบบสาวน่านดำรงอยู่ตลอดไป โดยซิ่นพื้นเมืองน่านที่โดดเด่นจะมีอยู่ด้วยกัน 5 ชนิด ก็ได้แก่ ซิ่นม่าน ซิ่นป้อง ซิ่นคำเคิบ ซิ่นกาน ซิ่นเชียงแสน และการทอก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 ลักษณะก็คือ การล้วง เช่น ลายน้ำ ลายใบมีด ลายดอกไม้ ลายธาตุ ลายปูน เป็นต้น 2. การเก็บมุก เช่น ลายดอกจันแปดกลีบ ลายดอกแก้ว ลายผักกูด ลายพญานาค ลายขอน้อย ลายกาบกรวง 3. การคาดการก็ได้แก่ลายการแบบดั้งเดิม ลายคาดการแบบน้ำไหล ซึ่งซิ่นคำเคิบที่ภรรยาคุณหมอชลน่านได้สะสมไว้นั้น ก็เป็นซิ่นที่ใช้การทอแบบเก็บมุก เป็นซิ่นที่การจัดระยะของลายขวางเท่าๆกันตลอดผืน เพียงแต่นิยมทอด้วยเส้นโลหะหรือวัสดุที่ให้ความแวววาว หรือที่เรียกกันว่าไหมเงินไหมคำหรือว่าเคิบ คำว่าเคิบอาจมาจากคำว่าเคลือบตามการออกเสียงของชาวไทลื้อ ทั้งนี้วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่เท่าที่พบเป็นฝ้ายปั่นกับกระดาษเคลือบสีเงินหรือสีทอง ที่เป็นเส้นโลหะกะไหล่เงินหรือกะไหล่ทอง พบน้อยเนื่องจากเป็นวัสดุนำเข้ามีราคาแพง จึงมักพบเฉพาะในผ้าซิ่นของเจ้านายหรือชนชั้นสูงในเมือง ส่วนวัสดุกระดาษเคลือบเงินหรือทองนั้นไม่ค่อยทนทาน เมื่อใช้ไปนานๆก็จะหลุดเหลือเพียงเส้นใยฝ้าย แต่ยังคงมีเศษสีเงินเหลืออยู่บ้างเป็นหลักฐาน วัสดุสีเงินสีทองที่ใช้ในยุคหลังมักเป็นใยสังเคราะห์หรือพลาสติก ซิ่นป้องเคิบไหมคำนี้ พื้นผ้านิยมทอด้วยไหมสีม่วง ตรงส่วนเชิงของลายขวางก่อนจะถึงตีนซิ่นก็จะมีลายเป็นเส้นๆ เรียกสายย้อย ทอต่อเนื่องด้วยตีนไหมสีม่วง ในยุคหลังพบว่าทอด้วยฝ้าย บางผืนในตัวซิ่นมีการทอล้วงลายน้ำไหลสลับลายมุกด้วย และนี่ก็เป็นของสะสมสุดรัก ผ้าซิ่นน่านนางพญาคำเคิบ ของสะสมสวยๆงามๆของภริยาคุณหมอชลน่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข